ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเอ๊ะ R1 เนี่ยเป็นเครื่อง4สูบเรียงแต่เสียงเหมือน Ducati ไม่ใช่นะครับ สวัสดีครับที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ2ถ้าได้หาอยู่สามารถมาดูที่ร้านได้นะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย2บางแคกรุงเทพสามารถดูราคารายละเอียดตารางผ่อนได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า bigbike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ท่านจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ร้านเรามี Facebook ด้วยนะครับ Facebook ค้นหาคำว่าดีเจริญยนต์เป็นภาษาไทยแล้วก็ YouTube Channel Subscribe DBigbike Channel ด้วยนะครับฝากเข้าไปไลค์ฝากเข้าไป Subscribe กันด้วย วันนี้มีเรื่องราวมานำเสนอนะครับคือเจ้า5คันนี้ ผมตกใจเหมือนกันนะไม่คิดว่าในร้านผมจะมีรถแปลกๆไอ้ว่าตัว อารมณ์นี้จอดมาพอมามีโอกาสมาเรียงกันบอกเอ้ยเวลาเรานี่รถแปลกเยอะพอสมควรเลยนะ ปกติซื้อเวลาเราซื้อผมก็จอดเก็บไปเรื่อยๆเนาะ5คันนี้ผมได้สตาร์ท warm เครื่องรอเลยว่าเดี๋ยวมาเบิ้ลให้ฟังว่าโดยแต่ละตัวเสียงมันจะเป็นอารมณ์ไหนอะไรยังไงนะครับ โดยส่วนตัวคนจะถามเยอะว่าเอ๊ะ4สูบ3สูบ2สูบสูบเดียวอะไรมันต่างกันยังไงโดยหลักการของเครื่องยนต์เนี่ย มันคือเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับโดยเครื่องยนต์แต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่ว่าจะจุดระเบิดองศาไหนด้วยปลายทางมันคือการทำจุดระเบิดเพื่อให้ข้อเหวี่ยงมันหมุนนะครับข้อเหวี่ยงจะส่งกำลังไปยังเกียร์นะครับหรือชุด transmission แล้วก็ไปสเตอร์หลังนะครับ เพื่อให้ล้อหมุน คือว่าปลายทางมันคือทำไงก็ได้ให้มันหมุนนะครับ แต่ด้วยเสน่ห์ของแต่ละตัวเนี่ย มันจะมีเรื่องเครื่องยนต์เห็นไหมครับโดยเอกลักษณ์ของแต่ละยี่ห้อเนี่ยซึ่งมันก็จะทำเครื่องยนต์ออกมาไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ความแนวความอะไรของแต่ละคนและเอกลักษณ์ของตัวเองอย่าง Ducati เนี่ยโดยอารมณ์ Ducati มันจะเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วคือเครื่องยนต์ L-Twin 2 สูบนะครับจะในตัวที่เป็นตัว รถตลาดเนี่ยจะไม่มีเครื่องยนต์4สูบนะครับนอกจากพวกสเปค MotoGP นะที่เป็น4สูบหรือเครื่อง V4 แต่ถ้าเห็น Ducati เอาว่าคือ L-Twin 2 สูบหมด2สูบลูกโตที่ผมเรียกกันนะ แล้วพอมาในเรื่องของ Yamaha R1 ประวัติ R1 มีกันตั้งแต่9899 เครื่องคาบูตอนนั้นเอกลักษณ์คือเครื่อง 20 วาล์วนะแต่ณความแนวของตอนนี้ เป็นเครื่องยนต์ที่พิสดารของเขาคือว่าเครื่องยนต์มันเป็น4สูบ Crossplane Crankshaft นะครับซึ่งไอ้คำว่า Crossplane Crankshaft เนี่ย เคยอธิบายในหลายคลิปแล้วล่ะมันจะเป็นการวางข้อเหวี่ยงองศา 90 จะไม่เหมือนกับเครื่องยนต์ใน4สูบปกตินะครับเหมือนพวก CBR 1000 RR หรือ S 1000 RR หรือว่าพวกตระกูล GSX R 1000นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์4สูบแต่เป็นองศา 180 องศานะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเอ๊ะ R1 เนี่ยเป็นเครื่อง4สูบเรียงแต่เสียงเหมือน Ducati ไม่ใช่นะครับเอาว่าเดี๋ยววันนี้ผมมาเทียบให้ฟังเลยแล้วกันว่าเสียงมันเหมือนอะไร คุยกันคันต่อมานะครับตัวนี้พูดถึง Benelli นะครับ ตัวนี้เป็น Benelli 1130 Century Racer คันนี้หนึ่งเดียวในไทยนะครับป้ายแดง 800,000 กว่า ตอนนี้เรามาขายอยู่ที่ดีเจริญยนต์บอกได้เลยว่าถูกมากหายไปครึ่งหนึ่งนะครับหาอยู่ลองมาดูได้ตัวความแนวของตัวนี้ก็คือสไตล์ TNT ในเครื่อง 899 หรือ 130 เนี่ย มันจะมีเรื่องตัวเครื่องยนต์นะครับที่มันเป็นเครื่องยนต์3สูบเรียง เห็นไหมครับคอท่อเป็น3สูบ รถสัญชาติอิตาลีนะครับประกอบที่อิตาลีตัวนี้ ตัวนี้เอามาเสริมอีกคันหนึ่งในคันนี้อาจจะเห็นบ่อยในร้านเรา Ducati Panigale 1199 นะครับตัวนี้เป็น 1799S โดยหลักการของเครื่องยนต์จะคล้ายๆกับ Ducati ตัวอื่นก็คือเป็นเครื่องยนต์2สูบ L-Twin แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ถามว่าเอ๊ะแล้วมันเหมือนกับเครื่องในตัว Diavel X หรือ Diavel ธรรมดาหรือเปล่า บล็อก 1,200 เหมือนกันแต่ในเครื่องยนต์บล็อก 1,200 ของ Ducati บอกได้เลยว่ามีหลายบล็อกมากๆเลยนะครับ ซึ่งถามว่าเสียงเหมือนกันไหมคล้ายๆกันมันจะต่างกันเรื่องการวาง layout ของท่อซึ่งจะทำให้เสียงแตกต่างกันนะครับแต่ถามว่าองศาข้อเหวี่ยงมันคือองศาเดียวกัน เดี๋ยวผมมาลองเบิ้ลให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ วอร์มไปสักพักละ ตัวนี้ XDiavel S นะครับมาพร้อมกับชุดท่อ Termignoni X ไอตัว Slip On นะครับ เสียงสนั่นหวั่นไหวนะครับสไตล์ Ducati จะเป็นเสียงอารมณ์นี้ของเขาอยู่แล้วครับเอกลักษณ์ของเขาเลย ส่วนเนี่ยไอตัวที่จะหยิบมาพูดถึงอ่ะคือเจ้าไอคันนี้นะครับ Yamaha R1 องศาข้อเหวี่ยงที่มันเป็น Crossplane Crankshaft เนี่ยคนจะมาบอกว่าเหมือน Ducati ไหมฟังดีๆนะครับเมื่อกี้จำเสียง XDiavel ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองมาฟัง Yamaha ดูนะครับ บอกได้เลยว่าไม่เหมือนนะครับ ถามว่าทำไม เสียงมันจะอย่างที่บอกมัน4สูบนะแต่ตระกูล Ducati มัน2สูบแต่ถามว่าเสียงมันจะเหมือนพวกอะไรเลยไหมครับ นะตัวนี้เครื่องยนต์ Crossplane Crankshaft เนี่ย Yamaha องศาข้อเหวี่ยงองศาตัวเนี้ยถูกใช้ในตัวว่ารถใน MotoGP อ่ะซึ่งก็จะวางองศาข้อเหวี่ยงอย่างนี้เหมือนกันซึ่งเสียงอ่ะ จะเหมือนกันเลยเพียงแต่ตัวนี้มันจะมีเรื่องของท่อที่มีการซับเสียงนะครับในรถ MotoGP มันจะเป็นอารมณ์แบบเสียงไม่มีคำว่าซับออกมาลั่นเต็มที่เลย แต่โดยจังหวะเสียงจะเหมือนกัน เสียงมันจะคล้ายกับในตัวพวกรถ V4 อะครับเครื่องยนต์ V4 ใน Yamaha VMAX หรือว่าพวกตัวเอาว่ารถ V4 อ่ะเสียงมันจะลมนี้ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกับพวกรถ4สูบเรียงเหมือน CBR 1000RR นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะได้เรื่องความ smooth เราจะได้ยินกันบ่อยแล้วแหละไม่ว่าจะเป็น Z800 CBR 650 นะครับซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์4สูบเรียงวางองศา180 เห็นไหมครับ มันจะได้ความ smooth ความนวลจะไม่เหมือนใน R1 นะครับ เสียงมันจะดิบกว่า ผมขอดับเครื่องเรียงคันไปเล่นนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ พิสดารผมบอกได้เลยว่ามาหาฟังยากนะครับ TNT หรือตัวนี้เป็นตัวพิเศษคือ Century Laser นะครับเครื่องยนต์ 1,130 นะครับ โดยรวมเนี่ยถามว่าไอเสียง3สูบเรียงเนี่ย เสียงมันจะเหมือนกับ อารมณ์จะ2สูบก็ไม่2สูบจะ4สูบก็ไม่4สูบนะครับด้วยจังหวะที่มันเดินเบาเนี่ยเสียงมันจะถ้าถามความเห็นส่วนตัวนะมันจะมีเสียงจังหวะเดินเบาที่คล้ายๆกับพวกรถ2สูบนะครับแต่พอเราเร่ง ความต่อเนื่องการจุดระเบิดของ3สูบมันจะเกือบ4สูบเนี่ยทำให้เสียงมันเลยไปคล้ายคลึงกับเจ้าตัว4สูบนะครับ มันก็จะแปลกไปอีกแนวแหละเอาว่าเดินเบาเป็น2เสียงคล้ายๆรถ2สูบ แต่พอเร่งจะกลายเป็นเสียงเหมือน4สูบ แล้วก็เจ้าตัวคันนี้นะครับ 1199 S Panigale นะครับ โดยรวมเครื่องยนต์ 1,200 เหมือนกันอย่างที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้ ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับคนชอบมาถามนะว่า Panigale นี่คือ4สูบแล้วไม่ใช่นะครับอย่างที่ได้แจ้งไป Ducati ไม่มี4สูบนะครับก็เบื้องต้นนะครับถามว่าโดยรวม การถามว่าเอ๊ะข้อดีข้อเสีย ของ2สูบสูบน้อยสูบมากสูบเยอะสูบอะไรก็ตามเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ด้วยความจำนวนสูบเยอะข้อดีของสูบเยอะคือมันได้เรื่องความ smooth นะครับ เพราะว่ามีการจุดระเบิดแบบต่อเนื่องใน cycle หนึ่งของการหมุนข้อเหวี่ยงหนึ่งรอบเนี่ยจะมีการจุดระเบิดถึง4ทีคือมันตุ๊บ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 4ทีแต่ถามว่าเสียงที่มันต่างกันใน4สูบเนี่ย มันคือเรื่องการวางข้อองศาข้อเหวี่ยงนะครับแต่ถามว่าในเรื่องของการจุดระเบิด4ทีใน1 cycle เนี่ยมันจะได้ความที่ว่า ความ smooth ในรอบสูงๆนะครับ ถ้าจากสังเกตเสียงพวก108ไอ้พวก4สูบ180องศาเนี่ยมันจะอารมณ์แบบนวลเลย แต่ใน Ducati จะเป็นรถ2สูบนะครับถามว่าเอ้ย ที่เคยได้ยินว่ารถสูบน้อยมันจะได้เรื่องแรงบิด แต่มันจะลากรอบสูงไม่ได้ถามว่าจริงไหม คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าณสมัยก่อนนะณช่วงประมาณเทคโนโลยีเมื่อประมาณ10ช่วง10ปีที่แล้วเนี่ย ความที่มันเป็น4สูบเรียงกับ2สูบจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับพวกรถ4สูบเนี่ยมันจะได้เรื่องการลากรอบใช่ไหมครับรอบจะสามารถทำได้รอบสูงกว่าพวกเครื่อง V หรือเครื่อง2สูบนะครับ ซึ่งพอมาเป็นคนที่บอกว่าเล่น2สูบจะได้เรื่อง torque จัดนะครับ แต่จะลากรอบไม่ได้มากอย่างในอารมณ์นะช่วงรถช่วง10ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดมานั่งดูอย่างพวก Super Four เนี่ยเห็นไหมครับลากกันทีหนึ่ง12,000 รอบ 13,000 รอบแต่พอเป็นพวก Ducati M900 เครื่อง2สูบ ลากกันได้แค่หลักไม่กี่พันรอบ มันจะณสมัยก่อนนะเครื่องยนต์รุ่นเก่าอ่ะมันมีข้อจำกัดตรงนี้นะครับถ้ารถสูบน้อยมันจะติดเรื่องว่าลากรอบไม่ได้เยอะแต่โอเคมันจะได้เรื่องแรงบิดที่เยอะกว่า4สูบ แต่ถามว่าณสมัยนี้ผมบอกได้เลยเทคโนโลยีสมัยนี้มันไปไกลมากๆแล้วนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์เอาว่าโพเนี่ย4สูบมีเรื่อง Crossplane Crankshaft 3สูบเรียงโผมาอีก และในตระกูลรถ2สูบของ Ducati ใครบอกว่าลากเป็นหมื่นรอบไม่ได้ไม่จริงนะครับเดี๋ยวนี้ก็ลากได้เป็นหมื่นรอบเหมือนกันแล้วนะ ซึ่งถามว่าเอาว่ามันไม่มีข้อจำกัดแล้วนะครับว่าอ๋อสูบ V มันจะปลายแผ่ว สูบเรียงต้นจะอ่อน เทคโนโลยีสมัยนี้มันข้ามไปแล้วล่ะ ถ้าถามว่าแล้วเล่นแบบไหนดีกว่ากันทางนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าใครมาถามคำถามนี้เนี่ยผมจะบอกเลยว่าอยู่ที่ชอบเลยครับด้วยความที่ว่าสมรรถนะนะออปชันในแต่ละรุ่นน่ะสเปคคร่าวๆโอเคมันอาจจะพอต่างกันบ้างในรถตัวในรถพรีเมียมหรือรถ basic หรือรถตัวที่ว่าตลาดทั่วไปนะครับ แต่ว่าถามว่าทางนี้ทางนั้น มันไม่มีใครดีใครเสียไปกว่ากันแล้วครับเดี๋ยวนี้มันเอาว่า เทคโนโลยีนี่ Ducati เริ่มมีเรื่องของระบบวาล์วแปรผันเข้ามาเลยนะในรถ V และลากรอบกันได้ว่าหมื่นกว่ารอบเหมือนรถ4สูบละ หรือเหมือนกันรถ4สูบเรียง จะบอกว่าต้นแผ่วมันก็ไม่มีนะครับสมัยนี้เดี๋ยวนี้ compression ratio นี่อัดกันไป13-1เลย สมัยก่อนเนี่ยจะเจอแบบ12 11ปลายนะครับเดี๋ยวนี้ล่อไป13-1ซึ่งบอกได้เลยว่า4สูบต้นแผ่วก็ไม่มีแล้วนะครับ หรือว่า2สูบปลายแผ่วก็ไม่มีแล้วเอาว่าอย่างที่บอกอยู่ที่ชอบเลยแล้วกันว่าสไตล์เสียงเนี่ยคนรู้สึกว่าเฮ้ยกูขับ2สูบแล้วแม่งเท่ว่ะ หรือว่าเฮ้ย4สูบเสียงมันหวานหล่อมาแต่ไกลเลย ทางนี้ทางนั้นอยู่ที่คนชอบนะครับ ก็เรื่องราวคร่าวๆวันนี้ประมาณนี้แล้วกัน ท่านใดหาอยู่ลองมาดูได้ร้านเราขายรถมือสองอย่างเดียวนะครับ มีทุกค่ายมีเกือบทุกยี่ห้อ ก็ยังไงนะครับวันนี้เรื่องราวประมาณนี้ถูกใจฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe YouTube Channel DBigbike ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมีเรื่องราวเลยดีๆผมมาอัปเดตกันใหม่นะครับ โอเค มันจะมีโลโก้ขึ้นมาติดตามยังไงกดที่โลโก้นะครับแล้วมันจะมีกดติดตามถ้าใครอยากติดตามข่าวสารแบบเรียลไทม์เลยกดสั่นกระดิ่งด้วย กดสั่นกระดิ่งด้วยมันจะมีใน YouTube อะครับ โอเคยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้วันหน้าเรามีเรื่องราวอะไรดีๆผมมาอัปเดตกันให้อีกทีนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ